สวัสดีครับอยู่กับต้อม ต้อมจะพาไปนะครับ ช่วงตกปลานะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกคนนะครับ ที่รักในการตกปลาเนาะก่อนอื่นเลยก็ขอกดไลค์แล้วกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันอ่างเดิมไม้เดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ น้ำมันแห้งนะครับผม น้ำแห้งเยอะเลย ช่วงนี้ก็ไม่ได้มีคลิปลงนานแล้วเนาะ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันหยุดเนาะ ก็ ยังไม่มีคนมาใส่ข่ายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีมั้งนะ นะครับเราก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ช่วงนี้ อย่างแห้งและก็อย่างตื้นเลยนะครับ ผลประกอบการวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้น สเปคอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นคันเวทเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็ตะกั่วสามก้ำ เหยื่อแปดเซนนะครับผม ตาเบ็ดก็น่าจะประมาณ สามสี่ โอนั่นแหละจำไม่ได้เนาะส่วนรอกนี่จะเป็นรอบเจ็ดนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง โอเค วันนี้น้ำไม่ขุ่นเหมือนวันนั้นนะฮะ วันนั้นมีคนลงแน่ๆ เดี๋ยวเราก็จะตีกวาดหน้ากระดานเนาะครับเนาะปื๊ดไปทางนี้เลยนะฮะ ผมว่าน่าจะได้ตกแป๊บเดียวนะวันนี้ฝนตกอีกแล้วเนี่ย สงสัยจะได้กลับบ้านนี่แล้วครับคุณผู้ชม มาไม่จับครับ กะจะมาเดินช้าๆชิวๆจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ฝนตกจบเลย ทั้งวันแน่นะครับไม่น่าจะเปิดแล้วฟ้า สักสิบยี่สิบไม้ กลับละ ตอนเย็นก็ไม่ได้อยากมาตรงนี้ตอนเย็นนี่แดดล้วนๆเลยครับตรงนี้ ถ้าได้สักตัวนั่นก็อย่างน้อยก็ได้คลิปลงอะนะ เมื่อกี้เห็นเหมือนมันเป็นฟองขึ้นแถวเนี้ย ไม่เบาลงเลยฮะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วมาสายออกมาสายมาก ตื่นแล้วครับตีห้าหลับต่อ สะดุ้งอีกทีก็หกโมงแล้ว ก็เลยออกมาแป๊บๆอ่ะ ฝนตกกับเท็กซัสแล้วนะ มันจะกินไหมวะเนี่ย โอ้เราน่าจะได้หาที่ขี้นะครับ เราว่าเราขี้ก่อนนะ แล้วค่อยว่ากัน ปวดจริงๆ